นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะครับเมื่อวานนี้ก็ได้เดินทางถึงนครลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็วันนี้เองครับท่านนายกก็จะปฏิบัติภารกิจ ด้วยการเป็นประธานการประชุมเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ประจำภูมิภาคอเมริการวมถึงส่วนราชการที่เกี่ยวข้องแล้วก็จะได้มอบนโยบายด้านเศรษฐกิจและการต่างประเทศโดยท่านนายกบอกครับว่าการเยือนในครั้งนี้ก็จะได้พบปะกับนักธุรกิจชุมชนคนไทยในนครลอสแอนเจลิสที่วัดไทยลอสแอนเจลิสและจะมีการหารือกับภาคเอกชนสหรัฐเพื่อสร้างเครือข่ายกับสมาคมผู้สร้างภาพยนตร์แห่งสหรัฐนะฮะโดยจะมีผู้บริหารระดับสูงของบริษัทภาพยนตร์ชั้นนำของสหรัฐเข้าร่วมพูดคุยกันด้วยซึ่งเป็นโอกาสดีฮะที่จะได้พูดคุยเรื่องของการลงทุนนะฮะสำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติที่จะลงทุนในประเทศไทยนะฮะนักธุรกิจแล้วก็ผู้ลงทุนชาวต่างชาตินะฮะรวมถึงจะได้ขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยเพราะสหรัฐอเมริกามีความชำนาญด้านภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะฮะพูดถึงฮอลลีวูดไม่มีใครไม่รู้จักนะฮะเพราะว่าถือเป็นบริษัทสร้างหนังหรือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะครับถ้าคุยกันได้อะไรกันได้เนี่ยรับรองโอ้โหไปไกลแน่นอนสำหรับประเทศไทยแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยซึ่งก็จะเกิดประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเป็นอย่างมากเชื่อว่าการประชุมกับผู้ผลิตภาพยนตร์ชั้นนำสหรัฐจะสามารถเชิญชวนเขาเนี่ยเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้เป็นอย่างดีคาดการณ์ว่าจะมีมูลค่า
ครับ อืม ครับ ครับ
สี่พัน ล้านบาทรัฐบาลก็พร้อมให้การสนับสนุนลดขั้นตอนในการเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยนะครับก็ ลดเรื่องของอุปสรรคต่างๆด้านภาษีด้านการเดินทางอำนวยความสะดวกในหลายๆเรื่องเพื่อที่จะเชื้อเชิญนะครับเชิญชวนนัก
ครับ อืม
ลงทุนชาวต่างชาติเนี่ยให้เข้ามาในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับหนึ่งในนั้นก็คือผู้ที่จะเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับท่านนายกครับก็จะมีกำหนดการเยือนนครลอสแอนเจลิสตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบสาม พฤศจิกายนจากนั้นก็จะเดินทางไปกรุงลิมาสาธารณรัฐเปรูฮะเพื่อเข้าร่วมประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือว่าเอเปกครั้งที่ สามสิบเอ็ด และการประชุมอื่นๆที่เกี่ยวข้องในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้ครับ
ครับ